สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเซลล์ใจทออโต้นะครับ รถมือสองคัดเกตมินบุรีนะครับ วันนี้ผมจัดนะครับ Honda City นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo นะครับ ตัวท็อปปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นเก๋งซีดาน สี่ ประตูนะครับ รถมือเดียวประวัติศูนย์ครับ และที่สำคัญคือเลขไมล์ หกหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเอง ไมล์น้อยมากนะครับ คันนี้ค่าตัวเราตั้งอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะครับคันนี้นะฮะตัวออปชันด้านหน้าก่อนเลยนะครับบอดี้สีขาวนะครับกระจังด้านหน้านะครับจะเป็นสีดำ piano black นะครับสัญลักษณ์ อาร์ เอส แท้จากโรงงานนะ แล้วก็กระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำรังผึ้งนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ด้านล่างเป็นลิ้น Kevlar นะครับคาร์บอนแบบนี้ นะครับ ไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับตัวท็อปนะครับ Full แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอก นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบ นะครับตัวรถบอดี้เดิมนะนะครับบอดี้เดิมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ และส่งตัวล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อแม็กสีดำปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับตัวรถบอดี้สวยเลยนะครับใครหา City Turbo ไว้ใช้อยู่ ติดต่อมาได้เลยนะครับซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อแม็กสีดำปัดหน้าเงาเดิมจากโรงงานแบบนี้นะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับสีดำนะครับตัดกับสีตัวรถนะครับตัวรถบอดี้สีขาวได้กระจกตา Honda แท้เดิมทุกบานนะกุญแจเป็น smart keyless นะครับที่เปิดเป็น smart entry นะครับเปิดเข้าไปนะครับฝั่งข้างคนขับนะครับจะได้เป็น คุมโทนสีดำหมดเลยนะครับคุมโทนสีดำนะครับตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้า Alcantara นะครับตรงกลางนะตรงกลางจะได้เป็นเบาะผ้าตรงขอบจะได้เป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายสีแดงหัวเบาะสวยๆเดิมๆแบบนี้หัวเบาะหนังนะครับ เสา A นะครับเสา A น็อตไม่มีขยับนะ น็อตเดิมหมดนะครับไม่มีรอยถอดนะครับ เสา B นะครับน็อตเดิมเหมือนกันน็อตสวยเดิมๆแบบนี้แผ่นเพจอยู่ครบหมด นะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับตัวหัวน็อตต่างๆนะครับ ด้านหลัง นะครับห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับข้อดีของ City นะครับสำหรับพี่ๆไหนที่หารถครอบครัวไว้ใช้อยู่นะครับ สี่ห้าคนนะครับประมาณสี่คนอย่างเงี้ยนะครับผมว่า City เหมาะเลยนะเพราะว่าห้องโดยสารเขากว้างมากนะครับเนี่ยดูดิค่อนข้างกว้างนะแล้วโล่งนะครับ นะด้านหลังก็เป็นเบาะผ้า Alcantara ตรงกลางตรงขอบเป็นหนังเหมือนกันนะครับตรงกลางก็เป็นหนังนะนะครับมีที่เสียบ power outlet ให้สองช่องนะครับด้านหลังนะครับอ่ามีที่เสียบให้นะครับตัวน็อตรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมด ส่วนไฟท้ายนะครับได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับสปอยเลอร์หลังนะครับตูดเป็ดสีดำ นะตัวหนังสือตัวโลโก้อยู่ครบหมด นะครับ แล้วก็ Kevlar ด้านล่างนะเป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานนะเป็น Kevlar นะครับเป็นลิ้นฉลามแบบนี้นะครับ ปั๊มส้มด้านหลังนะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามมาครบ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันนะครับกล้องหลังก็มีให้นะฮะเดิมจากโรงงานนะ นะครับนี่ฮะตัว อาร์ เอส อาร์ เอส แท้นะครับไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูท้ายกันหน่อย เปิดขึ้นมานะครับดูที่เก็บของค่อนข้างกว้างแล้วก็ลึกด้วยนะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสีอยู่ครบหมดนะครับรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิม นะครับตัวสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมต่างๆแล้วก็ตัวน็อตด้านหลังนะครับเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับมาดูฝั่งด้านขวากันบ้างนะครับ ตัวนี้เขาเขียนว่าอะไรอ๋อตัวนี้เขาเขียนว่า วี เทค Turbo นะครับ นี่ฮะท้ายเดิมนะสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมนะครับตัวน็อตเดิม ไม่มีชนจากด้านหลังแน่นอนนะครับมาดูอุปกรณ์แม่แรงกัน อุปกรณ์แม่แรงนะครับยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับโครงสร้างถังเดิมครับสวยๆแบบนี้เลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้าง นะครับมีแต่ขี้นกนี่แหละที่มาขี้เนี่ยล่าสุดสดๆร้อนๆเลย อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับกระจกขึ้นออโต้นะครับฝั่งคนขับที่เหลือเป็น manual นะกระจกพับไฟฟ้าเสา A นะครับน็อตไม่มีขยับรอยมาร์กรอยแต้มสีอยู่ครบเสา B น็อตเดิมเหมือนกันนะครับสติ๊กสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบหมด นะครับตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้า Alcantara นะครับโหมดการเลื่อนถลายมีให้นะครับโหมดการเลื่อนถลายปุ่ม Engine Start พวงมาลัยหนังนะครับสามก้านเดินได้สีแดงนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control ให้นะครับแล้วก็มีเกียร์ Paddle Shift มีเกียร์ Paddle Shift ให้ใช้นะครับอ่านะครับตัวท็อปนะ เหยียบเบรกสตาร์ท นี่ครับ ตรงกลางเป็นจอดิจิตอลนะเลขไมล์ หกหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบแปด กิโลเท่านั้นเนี่ยไมล์เดิมนะ ตามการใช้งานจริงเลยนะครับเลขไมล์จอ touch screen นะครับยังไม่ได้ลอกตัวนี้ออกเลยนะเอาไว้ให้ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเนี่ยลอกเอาเองเลยนะครับจะไม่ลอกก็ได้นะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับบลูทูธนะครับ นะเชื่อมต่อได้หมดเลยนี่แอปพลิเคชันนะครับ นะตั้งค่าต่างๆนะครับได้หมดแล้วก็แอร์เป็นออโต้ตัวนี้เป็นจอดิจิตอลนะนะครับมี power outlet ด้านหน้าให้ที่เสียบสาย ยู เอส บี นะครับแล้วก็ Econ Mode นะครับ power on off นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับเบรกมือนะครับอยู่ครบหมด นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มีกระจกให้นะครับใช้งานได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับไปดูห้องเครื่องว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าก่อนไปดูรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นิดหนึ่งนะครับคันนี้นะครับ ผ่อนอยู่แปดสิบสี่งวดนะครับเจ็ดปีนะครับอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทอันนี้คือยอดคร่าวๆนะฮะตีไปประมาณ เก้าพัน นะครับเจ็ดปีนะประมาณ เก้าพัน นะครับแปดปีประมาณ หมื่น ละกันนะครับเพราะมันจะต้องบวกค่าประกันชีวิตด้วยประมาณ สามสี่ร้อย ห้าร้อย นะครับแล้วแต่อายุของคนออก เนี่ยป้ายแดงคันนี้เปิดตัวอยู่เจ็ดสามเก้านะครับปียี่สิบนะเราขายอยู่สี่เก้าเก้า นะครับเพราะว่า ทำไมเกือบห้าแสนเพราะว่าไมล์มันน้อยนะฮะไมล์มันน้อยเนี่ยครับต้องดูได้หลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน อ่ะมาดูห้องเครื่องกันอย่างที่ผมบอกนะครับซื้อรถอย่าดูแค่เลขไมล์นะครับก็ดูหลายๆอย่างนะครับฝากระโปรงนะตัวน็อตเดิมนะน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะน็อตคานด้านในนะครับน็อตคานด้านในเดิมนะ ไม่มีถอดเหมือนกันนะครับน็อตตัวนี้เดิมไล่มาเลยสปอตเม็ดอาร์คเดิมนะครับตัวยางนะครับยางเดิม เห็นไหมเนี่ยโฟกัสไหมเนี่ย นะครับมอกอยู่ครบหมดฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับสติกเกอร์เดิมจากโรงงานมีให้นะครับแล้วก็ตัวน็อตฝั่งด้านขวานะครับไม่มีถอดไม่มีแกะน็อตฝากระโปรงนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คอ่ะดูเลยน็อตเดิมหมดเลยนะครับด้านหน้า นะดูน็อตที่ล็อกฝากระโปรงนะครับด้านหน้านี่นะครับตัวน็อต นะครับ น็อตไม่มีถอดไม่มีแกะรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะ หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo นะครับ สำหรับพี่ๆไหนที่สนใจเนี่ย Honda City คันนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo ตัวท็อปซีดานนะครับ สี่ ประตู ปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์ หกหมื่นสามพัน โลนะครับค่าตัว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ด ปีอยู่ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน นิดๆนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเซลล์ใจที่เบอร์ด้านล่างนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับสวัสดีครับ